คุณลุง
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบค่ะ สวัสดีค่ะ ลุงพลกำลังชงกาแฟต้องรีบสั่งนะคะ ภายใน สิบ นาทีนี้ก่อนที่ลุงพลจะเดินทางค่ะ
อ่ะอ่ะลุงหนึ่งเอาอะไรกาแฟอะไร
ลุงจะเดินทางแล้วนะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีในเช้านี้ที่จะได้ชิมฝีมือของบาริสต้านะคะ ลุงพลของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าลุงจะไปเที่ยวนะคะ ลุงจะไปเที่ยวด้วยกันหลายวันเนาะ
ใช่
คือ สิบ นาทีนี่คือนาทีทอง
นาทีทอง
นาทีทองมากๆนะคะ ที่ทุกคนใครที่มานะเวลานี้จะได้เห็นลุงพลกับป้าแตน แต่ถ้า สองสามวันจากนี้ลุงกับป้าไปเที่ยวนะคะอ่า
เที่ยวนะคะพาเด็ก
นี่คือผู้โชคดีที่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะ
ๆอ่าเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ เออทันใช่ไหมคะ เป็นอีกหนึ่งท่านที่ทันนะคะอ่า
รอ รอรอ
อันนี้คือ
ลุงพลของเรานะ
รอถ่ายรูปกับลุงพลนะคะ โอ้โห ก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆด้วยนะคะ เอฟ ซี ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ นี่น้องใหม่ล่าสุดนะคะ นี่เป็นครีมกันแดด ราคาเท่าไหร่นะคะน้องเปรี้ยว ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฝากด้วยแล้วกันนะคะ กันแดดตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อวานนี้นะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของป้าแตนนะคะ นี่ และตัวนี้เป็นเซรั่มค่ะ เซรั่มของ ที พี Skin
ไม่มีที่เป็นกระดาษ
นี่เลย
มีกระดาษนี้ใช่ไหม
เจียวเจ้าเจียวเจ้ามากๆค่ะณเวลานี้ตอนนี้
กระดาษนี้ใช่ไหม
อันนี้คือป้าแตนนะคะ นี่ อันนี้คือป้าก็ฝากความไว้กับนุกกี้นะคะ เป็นการส่วนตัวนะคะ เอฟ ซี ป้าบอกว่าให้อ่าฝากดูแลแขกที่มาฝากดูแลพื้นที่นะคะ ซึ่งก็ฝากยูทูบเบอร์แหละทุกคนที่ที่นี่นะคะ
สี่แต่แต่พี่ห้าสิบสามแล้ว
อันนี้มาจากจังหวัดไหนนะคะ
พะเยาค่ะ
โอ้มาจากพะเยาเลยปาด
ไกล
นะคะ พี่น้อง
ไปเมื่อคืนนอนตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครอ่ะเดี๋ยวเปิด
อืม
สว่างแดนดินน่ะ
เดี๋ยวพอเด้อ เนี่ย
นอน
เดี๋ยวใครหันตัวเปิดเปิดนี่พอ
สสว่างแดนดินนะพี่นอน
อืม
เปิด
แล้วก็
ไปหาป้าสมอนจ้า
มามาแต่พี่จำได้หมดไงพี่ดูตลอด
และอันนี้ อะไรนะน้องนุกอ่า
ค่ะ
น้องนุก
น้องนุกไอ้
ค่ะ
แฟนอันนี้สอน
แฟนอันนี้สอน
อืม รู้จักหมดแหละ
รู้จักหมด เอฟ ซี เอฟ ซี
พี่ติดตามสามปีตั้งแต่อยู่กกอกตั้งแต่ลุงพลยังไม่ได้มีคดีใหม่
เมื่อวานนี้ก็ได้ได้สัมภาษณ์ เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพื่อนก็บอกว่าเพื่อนติดตามมาเกือบสามปีเหมือนกัน ติดตามทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
ๆองค์ปู่สร้างก็ส่งเงินมาแต่แบบเราไม่ออกนามนะก็สั่งกาแฟครีมอะไรให้ไทยบ้านนอก
อืม
เมื่อก่อนสงสารไทยบ้านนอกเนาะพอพี่เข้ามาใหม่ๆขนลุก
ค่ะ อันนี้คือมาครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ มาครั้งแรก
ครั้งพี่ครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกในชีวิต
ค่ะ เพราะพี่ห้าปีถึงกลับมาไทย ไม่ใช่ทุกปีกลับมาทุกปีแต่โควิดใช่ไหมโควิดก็ปีนี้ห้าปี
อืม อืม
ค่ะแต่ลูกชายก็อยู่ตรงนี้ไทย
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ มองดวงตาองค์ปู่
พี่พี่ดูแล้วก็ ดีใจเนาะพอพอพี่เข้ามาถึงลมแล้วก็ขนลุก
ค่ะ
ขนลุกไปทั้งตัวเลย เพราะเราเคยเราก็บริจาค ช่วยใช่ไหม สร้างองค์ปู่
ค่ะ นี่แหละสิ่งที่เรา
เดินทางปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเสีย
จ้าดีจ้า
ดีค่ะ
ถูกหวยมาใหม่นะคะ
มีโอกาสมาอีกนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือ <chuckles> นุกทำคลิปไม่ทันนะคะ เพื่อนได้เจอทั้งลุงพลป้าแตนนะคะ แล้วก็ได้ถ่ายรูปแล้วเนาะ <chuckles> อันนี้นะคะ อันนี้คือ น้องใบบุญนะคะ เตรียมตัวเดินทางนะคะ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด ก็จะมุ่งหน้าสู่ เอ่อ อู้ไปหลายที่นะคะ เอฟ ซี ที่แน่ๆคือไปพัทยาด้วย ไปพัทยาไป อ่า โซนระยองด้วยนะคะ ไปเที่ยวทะเลค่ะ นี่น้องน้ำมนต์นะคะ
น้ำมนต์เที่ยวเผื่อป้าในเด้อ เที่ยวเผื่อป้าเอในเด้อ
เที่ยวเผื่อด้วยนะครับ อุ๊ย อะไรน่ะ ลูกอะไรอ่ะ
อันนี้ซื้อมาฝากไว้กินแก้แก้เมารถ
เขามาล้าง เขาบอกไม่ต้องล้างก่อน
เออ อืม
เขาจะไปกินบนรถ อ่า เข้าไป
เดี๋ยวเรากินข้าวกันเนอะ กินข้าวในปั๊ม
แม่ในปั๊มกินน้ำมันเหรอ
เอาข้าวเติมมันก่อนแล้วกินข้าวในปั๊ม
จ้า นั่งข้างเหรอลูก ตรงนั้นประจานเหรอ
สำหรับทริปใน ครั้งนี้นะคะ ก็เป็นทริปในรอบ อ่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
อ่า เดินทางปลอดภัยเด้อลูกหลาน
เป็นการไปท่องเที่ยวตั้งแต่ อ่า เป็นช่วงในต้นปีเนาะ แล้วก็เดือนเมษายนนะคะ เป็นเดือนที่น้องๆนะคะ ลูกชายของลุงพลป้าแตนน้องน้ำมนต์น้องโอมนะคะ ปิดเทอมพอดี แล้วน้องๆก็อยากไปเที่ยวทะเลด้วย แล้วก็อยากไปสถานที่ที่อยากไปด้วยนะคะ นี่ลุงกับป้านะคะ ถึงแม้ว่างานจะแน่นทุกวันนะคะ แต่ว่าคือก็ต้องแพลนหาเวลาเพื่อที่จะ อ่า มีเวลาให้กับครอบครัวและทีมที่ตามไปนะคะ ก็จะเป็น อ่า แอดมินนะคะ แอดมินบริษัททุกคนเลย แล้วก็ยูทูบเบอร์นะคะ ส่วนหนึ่งที่ติดตามไปค่ะ โดยรถส่วนตัวนะคะ แล้วก็รถ อ่า ของน้อง ก็รถส่วนตัวเนาะ ของใครหลายๆคนนะคะ ที่ติดตามไป และส่วนหนึ่งยูทูบเบอร์นะคะ ที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็จะช่วยการดูแลพื้นที่นะคะ ต้อนรับแขกนะคะ กิจกรรมที่อยู่ข้างในก็คือยังคงเหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี ยังคงเหมือนเดิม ก็ยินดีนะคะ แล้วก็ดีใจนะคะ แอดนี่คือ ส่วนตัวนุ้งนี่คืออยากให้ลุงกับป้านะคะ พาลูกๆนี่คือไปเที่ยวไปทริปนะคะ อ่า มีเวลาให้กับครอบครัวบ้างนะคะ อันนี้คือหนูก็แบบ คือดีใจนะคะ ดีใจ อันนี้คือ เอฟ ซี นะคะ ที่มา มาดูด้านนี้บ้างค่ะ
โอ้ยเลยบอกลูกลาไปเถอะลูก ไปแก้บนกันเลย ไม่รอวันนู้นแล้ว <laughs> ไม่รอวันที่ยี่แปดแล้ว
ขายที่มาเกือบสิบปีขายไม่ได้มาบนองค์ปู่วันเดียวขายได้
มันไม่ได้ บนหลวงปู่วันเดียว
หืม
อืม
อ๋อ
คุณ
แม่
บนให้ขายเขาก็ติดต่อมาติดต่อมา
แม่
พอบอกปู่ข้างบ้านเขาขายก่อน เขาได้ขายที่พี่น้องกัน ก็ไปยืนเขต ที่เขตพอวันใหม่มาเขานัดให้ไปไอ้นี่เลย ไ
อ๋
โ
ปวางมัด
อ
ห
จำเลย
อ๋อ
บอกปู่วันเดียว
ขายขายที่มาเป็นสิบปียังยังไม่ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ไม่ได้แล้วมาขาย
แต่ว่าบนองค์ปู่เนี่ยคือ
มาขาย
โห
มาขายชุก
ได้ขาย
ก็ตอนนั้นให้ย่าอีที่แก้บนให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ออกจากห้องไอซียูเนาะนานแล้วตั้งแต่บ้านเก่า
ค่ะ ค่ะอยู่ที่กกอก
แล้วก็มาน้องน้ำมนต์
อืม
ออกจากห้องไอซียูครั้งที่สองอีกเนี่ยนางรำเก้าองค์ที่อยู่ตรงนี้นะที่ยาย
อืม
ค่ะ
แล้วนี่จะมาเองพูดบอกว่าให้ได้ขายจะมาเองทั้งที่ไม่เคยมาเลยนะจะมาเอง
อืม จะมาเองเลย
จะมาเองเลยขอให้ได้ขายจะมาเองเลย
โอ้สาธุแม่สาธุแม่ขอให้แม่
แรงบันดาล แรงจิตบันดาล
จากปู่ให้มา
อืม
ค่ะ
เอง
อืมสาธุมาก
ค่ะ
คือวันนี้แม่บนอะไรกี่กี่กี่ครั้งครับ
วันนี้นางรำไม่ได้บนบนแก้ผลไม้เก้าอย่างไข่เก้าสิบเก้า
แก้ แล้วก็อย่างนะใช่ครับ
อ
ฟอง
โอื้
ม
เพราะว่านางรำเราบนมาสองรอบแล้วเนาะ
ครับดีครับ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณแม่มากๆที่เล่าประสบการณ์ให้เราฟังนะแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้พี่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ
คุณแม่มาจากจังหวัดไหนคะ
จังหวัดลพบุร
จังหีวัดลพบุรี
ค่ะ
โอ
แล้วลูกก็อยู่กรุงเทพบอกให้ลูกก็ลางานมาเถอะมาพาแม่ไปหน่อยก็ก็ได้พูดแล้ว
้ อื ม ค่ะค่ะ
ทุกครั้งบอกย่าอีกที่บนนี้นี้นะแต่ตอนอยู่บ้านเก่าให้ย่าแก้ให้
จ้ะ
ครับ
มานี่จะมาด้วยตัวเองคือแรงศรัทธาไงอยากจะขายขายมาสิบปีแล้วไม่ได้ขาย
อืม
อืมเนี่ยขายมาที่ปีไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายบอกมาสิบปีแล้วพอนี่มาวันเดียว เริ่มต้นเขาก็มาติดต่อติดต่อเรื่อยๆนะก็ยังยังก็เลยบอกปู่พอบอกปู่วันเดียว
ครับ วันเดียวกันได้เลยแม่นะ
โอ้วันเดียวได้เลย
โอ้สุดยอดมากครับเลยพี่
สุดยอดมาก
ขายมาสิบปีคือที่เนี่ยส่วนมากจะขอเรื่องสุขภาพแล้วก็ขายที่จะปังมาก
เรื่องสุขภาพ
โชคลาภด้วยอืม
ของปู่เราเนี่ยครับ
โชคลาภด้วย
ที่ที่เห็นเห็นผลนะคือขายที่นี่หลายคนแล้วนะครับบางคนนะมาบนปุ๊บยังขับรถยังไม่ถึงบ้านเลยเขาโทรให้ไม่เซ็นสัญญาเลย
แล้วเยอะด้วยนะพี่คือหลักล้านนะ
เยอะเยอะ
ที่เหมือนกับขายที่เนาะ
ใช่หลักล้านนะครับ
ที่เหมือนกับเท่าที่เราเคย
ถ้าขายที่
ปลื้มปลื้มแบบปลื้มเนาะปลื้ม
สัมภาษณ์มา
ค่ะ
พูดเรื่องปู่แล้วปลื้มน้ำตาซึม
น้ำตาไหลเลยแม่นะ
น้ำตาไหลคือ
ครับ
คือมันแล้วแต่คนเนาะบุคคลที่จะเชื่อเนาะแต่เรา
อืม
ครับ
มั่นใจอ่ะค่ะสวัสดีค่ะอ้าวป้าป้า
สวัสดี
ภาษ
สาเอ
ค่ะ
า
อจำได้จำได้ดู
นี่นะคะ นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งท่านนะคะ เอฟ ซี ที่เดินทางมาจากจังหวัดลพบุรีนะคะ
ลงมาครั้งแรกก็เรียก
มีทั้งได้เจอทั้งลุงพลป้าแตนนะคะ
ลืมไม่เท้าเลย
โชคดีมากๆค่ะทุกคน โชคดีมากๆนะคะโชคดีที่สุดของวันนี้นะคะในวันศุกร์นะคะ
ป้าคำใสครับ ป้าคำใสยา
แม่รู้หมด
รู้หมดเลยนะ
อ่าแล้วก็
นี่ก็เนี่ย ปลื้มลูกชาย
แม่
อุดหนุนสินค้า
ด้วยแหละ
ครับลูกชาย
นะคะ
ลูกชายลูกสาว
อะไร
แล้วก็
เก่งมาก
กำลังไปอื้ออยู่ร้องอยู่บนรถ
ร้านกาแฟของลุงพลป้าแตนด้วยนะคะโอ้ สุดยอดมาก
อื้อยากมาก
แล้วอยู่ในนู้นทำไมอ้วนนิ่งๆ
ๆ อ่า นี่นะคะเอฟ ซี
กล้องมันหลอกไหมกล้องมันหลอก
อันนี้เบื้องหลังนะคะลุงพลก็ต้อนรับ เอฟ ซี นะคะ พูดคุยก่อนที่จะเดินทางค่ะ โอ้โห หุ่น smart มากทุกคน หุ่น smart มาก หุ่น smart มากๆเลยครับ อ่ะให้คุยธุระกันนะคะ แอดถอยห่างแล้วครับ อีกแล้วนะคะ นี่สาวๆขอถ่ายรูปหน่อย ได้ค่ะ เดี๋ยวนุกถ่ายให้ค่ะ อืม อืม ขอบคุณค่ะเพิ่นถ่ายกันเองนะคะ ในส่วนของด้านนี้นะคะป้าแตนนะคะก็ทำการจุดธูปนะคะบอกกล่าวนะคะองค์ปู่ปาริจิตเนาะที่จะเดินทางนะคะเพราะวันนี้ถือได้ว่ากำหนดการเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะเพราะว่าที่แผนตอนแรกไม่คิดว่าอ่าจะไปกันเยอะขนาดนี้เนาะซึ่งอ่าก็ป้าก็ขอพรองค์ปู่ปาริจิตนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ นี่ค่ะ ใส่เสื้อสีขาววันเกิดป้าแตนที่ผ่านมาข้ามคืนนะคะก็ทุกคนคงจะ happy แล้วก็มีความสุขกับกิจกรรมนะคะแล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนว่าจะไม่หลอกกัน <laughs> เมื่อคืนนี้ยังคุยกัน ทำไมทำไมคุณทิ้งหนู ทำไมลุงพันธุ์ทิ้งหนู <laughs>
ก็พอดีตอนเช้าเพิ่นมาบอก
แซวกันเล่นแซวกันเล่นนะคะทุกคนนะคะตอนแรกลุงพันธุ์ก็ว่าจะแบบก็อยู่อยู่เฝ้าพื้นที่กับพวกเรานะคะแต่ว่าคือทนพิษบาดแผลไม่ไหวเพราะว่าลุงพลคืออ้อนแล้วอ้อนอีกลุงพันธุ์ต้องไปด้วยนะคะอยากให้ลุงพันธุ์ไปเที่ยวเนาะนานๆทีนะคะลุงพันธุ์อวยพรเลยนะคะลุงพันธุ์ขอให้ลุงพันธุ์ไปท่องเที่ยวนี่คือขอให้เก็บประสบการณ์แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศต่างๆก็คือทำคอนเทนต์ดีๆมาให้พวกเราชมด้วยตลอดจน เอฟ ซี นะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการเที่ยวกับลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมยูทูบเบอร์ที่ติดตามไปในครั้งนี้นะคะ
ครับขอบพระคุณเช่นกันครับ
นี่นะคะลุงพันธุ์
น้องนุกกี้นะครับอดิศรแฟมิลี่ทำงานอย่างมีความสุขดูแลพื้นที่เนาะ
ค่ะ ครับผมค่ะเอาป้า
ป้าแตน
เอาป้า
ฝากฝากอะไรถึงคนที่นาหน่อย
อืม
ฝากถึงคนที่นา
ฝาก
เมื่อกี้ก็ขอฝากปู่ไว้แล้ว
อ่า
อ่าฮะ
บอกว่าขอให้คนที่นาอยู่กันด้วยความสงบเรียบร้อย แล้วก็ดูแล เอฟ ซี ที่มา
ค่ะ
ในวันหยุด เพราะว่ามันใกล้วันหยุดด้วย
ค่ะ
บางคนก็หยุดยาวเกินกว่าวันสงกรานต์ก็ได้
เนาะก็อยากจะมา
อืม
ก็ให้ทุกคนดูแลเพื่อนอย่างเต็มที่
ค่ะ
ขอให้ลุง
ค่
แล้วก็
กับป้าไปเที่ยวอย่าง
ะ
ดูแลสถานที่ตรงนี้
สนุกนะครับ
ถ้าลุงป้าไม่อยู่ก็ดูแลให้มันดีๆ
ค่ะ
ให้มันแบบว่า
เรียบร้อย
เอฟ ซี มาก็ประทับใจทุกที่ทุกจุด
อืม
ความสะอาดด้วย
ค่ะ
ช่วยกันดูสำหรับคนที่อยู่ ก็ฝากดูแลมืดด้วย
ได้ค่ะ
เพราะว่า <laughs> ปล่อยเขาอยู่คนเดียว
บาริสต้าอืม
นะก็มีภาษาดูแลเรื่องงานรำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ก็
อืมอืม
ถ้ามีอะไรก็ก็ดูแลแกด้วย เพราะว่า
อืมช่วยช่วยกัน
แค่ช่วงเวลาที่เราไม่อยู่
ค่ะ
บ้านก็ฝากภาษาไว้ แล้วก็ฝากยูทูบเบอร์ทุกคนนั่นแหละ
อืม
ก็นานๆหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งพาครอบครัวไปเที่ยว แล้วก็จริงๆปีที่แล้วก็ว่าจะพาไอ้มินไปเที่ยว
ค่ะ อือฮึ
ทะเล ก็ไม่ได้ไปก็มาไปปีนี้
อ้าว
ปีที่แล้ว FC ก็ช่วยขนาดอยากให้แอดมินไปเที่ยว
ลุงไม่พูดอะไรเหรอ
แต่ไม่ได้ไปปีนี้ก็เลยได้พาไป ก็พาครอบครัวเข้าไปด้วย
ค่ะ
คุณป้าเที่ยวสนุกค่ะ
จ้า
ค่ะเที่ยวสนุก
ต้องบอกว่า
แค่ไม่เป็นไรก็แค่เห็นว่าลูกๆยิ้มก็โอเคแล้วแต่เมื่อเช้านี่แบบโอ้โหเลย
ค่ะ
เพราะว่าโอมเขาสั่งเสื้อตัวหนึ่งที่เป็นเสื้อเหมือนกับเสื้อเขาไอ้เขาเรียกเกมใช่ไหมสีม่วงๆอะ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยบังเอิญว่า
หาไม่เจอ
เอาไปเก็บไว้ในเขาเก็บไว้ในกระเป๋า ไอ้นั่นน้ำมนต์เก็บไว้ในกระเป๋านักเรียนน้ำมนต์
อืม
หาแล้วคราวเนี้ยแม่ถ้าไม่มีเสื้อตัวนั้นเนี่ยโอมไม่ไปทะเลนะโอ้โหเอาแล้วค่ะงานนี้งานเข้า
งานเข้า
งานเข้าพลิกบ้านหาสามรอบอ่ะ
สรุปว่า
เจอไหมคะ
โอมจะเป็นคนที่ถ้าสัญญาอะไรไว้แล้วเนี่ย ก็คือให้ตามนั้นไม่ให้เกินหรือไม่ให้ขาด ถ้าขาดเขาติ ถ้าเกินก็ติ อันนี้บอกคือเสื้อที่เขาสั่งมาเนี่ยเขาบอกว่ามันแพงนะแม่ตัวนี้มันแปดร้อย
โอ้
แล้วสองตัวกับน้ำมนต์อ่ะมันพันกว่าแล้วถ้าหาไม่เจอมันหายเนี่ย มันเสียตังค์ไปตั้งเยอะ
อืม
บ่นงำงำงำเมื่อเช้าโอ้ยพลิกไปดินหาเลยเขาเนี่ยคือเขาเขาสั่งไว้ให้เขาใส่ก็ไม่ใส่นะ ที่เขาพอเขาส่งปั๊บเขาลองว่าอะลองใส่ที่ลูกบอกแม่ โอมว่าจะไปใส่ทะเลก็คือไปใส่ทะเล โอ้โห ลูกฉันเอาเก็บไว้ใส่ทะเล แต่เกือบไม่ได้ไปแล้วเพราะว่าหาไม่เจอเดี๋ยวมาเจอตอนเช้าแบบโอ้ยอยู่ในกระเป๋าน้ำมนต์
โอเค
ยอด
นะ
ครับขอให้เที่ยวสนุก
ก็ป้า
ปลอดภัยครับผม
เที่ยวพักผ่อนค่ะค่ะ
ก็
สนุกสนุก
เกือบแล้วเมื่อกี้หูหูผมตั้งเลยคือโอมน้ำมนต์จะไม่เหมือนกันนะพี่โอมมันจะแบบว่าถ้าสัญญาอะไรไว้เนี่ย ต้องทำให้ได้แบบนั้นไม่ขาดไม่เกิน ถ้าน้ำมนต์เนี่ยมันเดี๋ยวเปลวไปทั่ว มันไหลไปได้มันปลาไหล
อย่าพูดถึงอาจารย์ผมนะ
ฮะมันได้อารมณ์ได้ไงโอมเลยตาเขียวไปก่อนแล้ว
ไป
จ้าเช้านี่ก็โหพลิกตู้พลิกบ้านพลิกอะไรหาเสื้อไม่เจอ
นี่คือก็จุดธูปนะคะ ทั้งลุงพลป้าแตนนะคะ
เที่ยวสนุก
อ่า
ไงลุง
อ้าว
ต่อเนื่องด้วยงานรายการเลย
ขอบคุณมากนะคะ
ไปแล้วนะคะ
เดินทางกันยาวเลยค่ะ
สาว
ค่ะโอ้ข้างหลังมีแต่เหรอ
ช่วยช่วยในเปลี่ยนการขับอ่าคนคนขับ
อืมพี่ชิด
เปลี่ยนคนขับ
พี่ชิดก็ไปลูกสาวก็ไปนะคะอืมคันมีคันที่หนึ่งนะคะ
ใช่
น้องใบบุญอ่ะ
น้องใบบุญ
ใบบุญคันที่สองบอสนาที
นะคะ
คันที่สาม
เอ่อ
รถบอสอีก
แอดแอดอ้อเอ่อรถบอสแต่แอดอ้อดูแล
แอดมิน
แอดมินแล้วก็
โอ้โห
คันหลังก็แอดมิน
คันหลังก็แอดมิน
โอเค
อ่า
เนาะวันนี้
แล้วก็อย่าลืมพี่ชัยด้วยอีกคันนึง
พี่ชัยตามหลัง
พี่ชัยตามหลัง
จวดๆนะคะวันนี้อ่ะวันนี้
ประมาณนี้นะคะทุกคน
สุขนะส่งคุณลุงคุณป้าขึ้นรถ
ก็
ปลอดภัยเที่ยวสนุกนะคะปู
เอ้าลุงพูดอะไรทุกคนตามทันไหม
อย่าให้แสงขาด ถ้าพวกน้ำมันตะเกียงหมดก็เติมไส้ตะเกียงขาดก็
อึบอึบ
พี่อนุวัฒน์ไปซื้อให้ก็ได้ เพราะพี่อนุวัฒน์รู้จักร้านสังฆภัณฑ์มันแกมีรถ ไม่ต้องเกรงใจหรอกเราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ครับ นิสัยคนอีสานอ่ะ ไปที่ไหนอะฝากไปด้วย ไม่อดตาย นะโบราณบอกพี่ครับขอบคุณครับ
โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับลุง
โอเค
ขอให้สนุก
อยู่ทางนี้ก็ยังมีผู้ใหญ่นะคะคือคุณหนิงนะคะที่ยังอยู่ทางนี้เนาะเราก็ช่วยกันดูแลนี่แหละค่ะ
ครับไป เลยพี่ไป ไม่เล่นบ่อยเด้อเคยตัวเด้อ
โอเคนะคะ โอ้โห พวกเราก็เจียวจ้าวเจียวจ้าวกันมากนะคะ ตอนนี้ก็
เดินทางปลอดภัย ทุกคนนะคะ ขอน้ำทะเลหนึ่งขวด
บ๊ายบายค่ะ
เอออย่ามัวไปเพลินน้ำทะเลเด้อ
คิดถึงเป็นห่วงทุกคน ครับ เด้ออย่าลืมเด้อ
<laughs> นั่นนั่นแน่
เดินทางปลอดภัยนะคะลุงพันธุ์
ร้ายนะเนี่ยเจ้าเนี่ยเออโรดเข้าไปแล้วไปอย่ามัว
เดินทางแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ ไปแล้วค่ะ คันที่หนึ่งนะคะ ใบบุญ คันที่สองบอสนาที คันที่สามรถบอสนาทีค่ะ แต่แอดมินบริษัทขับนะคะ คันที่สาม คันที่สี่นะคะ รถของลุงพลกระบะอีกคันค่ะ คลิปนี้ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์ฝากทีพีสกินทุกผลิตภัณฑ์ด้วยจ้า บ๊ายบาย